เล็กไปไหมครับ เล็กนู่นน้องมาหลบน้องก่อน
โทษครับ
หลบน้องครับ
ขอบคุณครับ เลือกให้ถูกใจนะ
ว่า
ดูก่อนดูให้ทั่วก่อนแล้วค่อยมาดูว่าจะเอาคันไหน
หนูอยากเอาคน
ดูให้ทั่วก่อน คันเดิมไม่เอาแล้วนะ อันนี้
ซื้ออะไรเนี่ย
หนูอยากเอา
หนูดูก่อนหนูดูให้ทั่วก่อนลูกแล้วค่อยมาดูไปดูให้ทั่วก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
มันมี รถแมคโคร รถปูน
เออนู่นไปดูทางนู้นบ้างนู่นไปดูทางนู้นบ้างนู่นอ่ะ
บึ้มบึ้ม ว้าวรถแคน ว้าว
เดินไปดูก่อน
เฮ้ยมีคอปเตอร์มีคอปเตอร์มีคอปเตอร์
เออ เดี๋ยวไปขัดเดี๋ยวไปเปิดของเขาเดี๋ยวพัง
นี่เปิดได้ด้วย
อย่าไปง้างอย่าไปง้าง ดูก่อนดูก่อนดูให้ทั่วก่อนมีอะไรบ้าง
นี่ มันเปิดได้ด้วยนี่เรามีคอปเตอร์บดีคอปเตอร์
ดูก่อนนะว่าจะเอาคันไหนเอาแล้วเปลี่ยนใจไม่ได้นะ
พ่อน้องหมดคนหนู
อันนี้หนูมีแล้วไม่เอาแล้วครับ
แล้วคนนี้มันเปิดได้ไหมมันเปิดได้ด้วย พ่อหนูอยากเอา
หนูจะเอาคันไหน
อยากเอาคนนี้
เอาดีๆนะ
เอาหนู
เอาดึงออกมา เอาคันที่หนูชอบเล่นนะหนู
หนูชอบเต้น
คันไหน
นี่
อันนั้นคือรถอะไร
มันคือรถล่างนะ
รถลากมีแล้วไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว
เออรถลากมีแล้ว
หนูจะเอาไหน หนูจะเอาไหน อยากได้หน่อย ไม่อยากได้
อันนี้เรามีแล้วไม่ใช่หรอ
น้อยน้อยเสียงดังๆ เนี่ยมันก็มีเสียง
ซื้อไปแล้วไม่ใช่หรอคันนี้
ไม่อยากเอา
หึ
อยากเอา
เอาแน่นะ
มันเทดีกว่านะ
จะเอาคันนี้ใช่ไหม เอาคันนี้ก็ไป ไปจ่ายตังค์240
ว้า
เดี๋ยวขวา เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวทางนี้ เดี๋ยวซ้ายนี่